สวัสดีครับ SanMinifarm ครับผม มื้อนี้เฮา มาเลี้ยงนะครับ บ่ได้ไปปล่อยไล่ทุ่งนะครับเนาะ เพราะว่า ไปขนฟางยามเช้านำแล้วก็ถ้าปล่อยแต่เช้าก็ต้องเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวกลับมาขนฟางเดี๋ยวก็มาปล่อยงัวครับวุ่นวายครับนะ มื้อนี้ก็เลยว่าไปขนมาแล้วกลับมากลับมาเลี้ยงเลยครับเนาะ เพราะว่าถ้าถ้า ไปขนมาไปปล่อยกลับมา ก็ต้องไปเบิ่งเที่ยงอีกก็ต้องไปลัดอีก ก็เลยพักงัวน้อยนำครับเนาะมาเลี้ยงจักมื้อสองมื้อครับเนาะ เป็นอาทิตย์ก็คงจะบ่ได้ครับ เลี้ยงเพราะงัวน้อยเพิ่นได้มาพักผ่อนคือหยุดเสาร์อาทิตย์ล่ะครับนะ จักสองมื้อ ครับเป็นไปบ่ได้เออเป็นไปได้ครับ <laughs> จักสอง <laughs> เป็นไปบ่ได้ อ่าจักสองมื้อก่อนแล้วก็ จั่งไปปล่อยไร่ทุ่งคือเก่าครับเนาะให้เพิ่น ได้กินโฮมกันก่อนงัวน้อยก็หลาย ถ้าเกิดว่าบ่มีธุระเอ่อขนฟางขนหยังที่เป็นธุระทางบ้านแอด SanMinifarm ก็อยากจะ มาเลี้ยงดีกว่าครับเพราะเพิ่นจะได้อยู่เป็นฝูงเป็นกลุ่มแล้วก็ได้กินหญ้าครับเนาะ เต็มที่ดีกว่าปล่อยครับปล่อยเพิ่นจะไปนำฝูงย่างครับย่างอย่างเดียวแล้วก็ไกลนำครับเนาะ ตัวนี้ก็บ่ไกลแรงครับเนาะมาจากบ้านอยู่ประมาณสามโลครับเนาะ สามกิโลแถวนี้แถว หนองโนหนอง กามาหนองไผ่นี่แหละครับเนาะ บริเวณนี้ กินมาครับนี่เป็นฝูงนะครับเนาะมากับแม่พันธุ์ครับเนาะ ตอนแม่พันธุ์ก็ได้สามแล้วครับปีนี้ ครับน้ำแม่พันธุ์แล้วก็ ของ กับพ่อเนียงพ่อสมแม่เดือนแม่เพ็ญ นะ แม่จูม อยู่ไกลๆครับเนาะแยกกันไป เดี๋ยวจักหน่อยตอนกลับกับโฮมกันนี่ครับแยกเป็นฝูงเป็นกลุ่มครับนะ นี่ก็เคยเลี้ยงนำกันครับเนาะกับตอนแม่พันธุ์ ครับผมมาแล้วครับผมก็ไล่ลองกันมาเรื่อยๆครับ นะครับ ทยอยกลับมา ช่วงนี้ก็แม่เพ็ญเลี้ยงครับเนาะ มีขอพอบอดนำ พอบอดแม่เตาะ แม่เพ็ญพอบุญ จะแม่เพ็ญมาเลี้ยงช่วงหนึ่งแล้วก็ เว้นช่วงหนึ่งกับพ่อบอดก็จะมาเลี้ยงก็สลับกันครับเนาะคนละสิบมื้อครับเนาะ หน่อยได้มาสามครับ ปีนี้กำลังทยอยออกครับเนาะ กับแม่พันธุ์ ของ SanMinifarm กะหาอยู่ครับเนาะ มื้อนี้หาอยู่ ปล่อยมามื้อนี้ปล่อยสายนะครับเนาะประมาณ เที่ยงครับ แม่ตาดำนี่เข้าย่านเกินไปนะ มาขัดหูเพิ่นอยู่ประจำเนาะ ก็จะปล่อยไว้จั่งซั้นครับ จะมัดใหม่เข่งๆครับบ่ครับเนาะ ไปย่านเข้าก็เป็นจั่งซี้ไป ห้องหูอยู่บ่เซาครับ แบบซี้ก็ได้ดูแลนะครับได้เบิ่งงัวน้อยนำก็ ถ้าได้จักโตละสองเดือนนี่ทุกโตนี่ครับปล่อยเลยครับเนาะไม่มีปัญหาเลย สำบายครับ แต่ว่าถ้าสองเดือนก็จะเริ่มปีใหม่ก็ มีเวลาแค่ มกราครับนะกุมภา มกรากุมภาแล้วก็ มีนาครับ มีนากลางๆเดือนก็เริ่มต้องหา มาเลี้ยงครับเพราะว่าปล่อยไร่ทุ่งก็เพิ่นจะไถนา เตรียมตัวหว่านข้าวครับเนาะ ใกล้ได้เวลาครับประมาณตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับแล้วบ่ายสาม อวยครับบ่ายสามก็ต้องอวยครับลงไปหนีครับเนาะ ลงไปต้นยูคาหลายๆนี่ครับเป็นหนองหนองสาธารณะหนองย่ามาครับเนาะ หนอง เอ่อสาธารณะแรกครับต่อจากหนอง น่าจะ หนองสาธารณะแรกแล้วก็ ก่อนหนองสิมมั้งครับนะ หนองสิมนี่มาที่หลังหรือเปล่าครับนะหนองยามามีก่อนครับนะ อาจจะมาขยายกว้างใหญ่กว่าหมู่ครับนะของบ้านเตย ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับเนาะ มากันแล้วครับเตรียม จะกลับกันนะ ขยับกันมาครับเนาะ สามแม่นะครับเนาะ มีกะโหลงนี่มีของ กะโหลงลูกใหม่ต้องมาใส่ให้แม่ นวลครับแล้วก็ กะโหลงใหญ่นี่ไปให้ แม่ตาดำ แล้วก็อีกอันหนึ่งของสีทองครับเนาะ มักลูกเขาครับแต่ว่า ลูกเขาอยู่ทางปล่อยไร่ทุ่งหลายครับ นำแต่ลูกเขาบ่ไหวครับเอามาทางนี้ครับทางนี้แห้งก่อนครับเนาะเป็นหญ้าก่อน นี่ก็ท้อง แม่นวลเฮานี่ท้อง จักเดือนแล้วเนาะแต่ว่ากำหนดเท่าที่จำได้ผสม ผสมตอนติดนี่ก็อยู่กรกฎานะครับเนาะหนึ่งเป็นสิงหาสองเป็น กันยาสามเป็น ตุลาสี่พฤศจิกาห้าธันวาเนาะ ห้าเดือนมั้งครับเนาะ ราวๆห้าเดือนครับ กำหนดเพิ่นอยู่เมษาประมาณนี้แหละครับเนาะ นี่ลูกใหญ่ลูกกลางมันครับเออลูกน้อย <laughs> ไม่ลูกกลาง ลูกใหญ่เพิ่นก็เป็นแม่เจ้ยแม่เจ้ยได้น้องแล้วครับเนาะ นี่ เป็นตัวแรก ตั้งแต่มาเลี้ยงครับเป็นบุญโฮมตัวแรกเนาะเป็นลูกงัว งัวน้อยตัวแรกของคอกครับเนาะบุญโฮม แล้วก็ตามมาด้วยลูกของแม่แดง ลูกแม่แดง นี่ครับ ลูกติดแม่แดงมาเลย ตาดำไอ้ปานแดง ปานแดงกับเจยลูกติดแม่นวลมา ก็มีลูกกันหมดแล้วตาดำนี่ก็มาตัวเดียวก็มีลูกแล้ว นะ ลูกเป็นทองแดงครับเนาะ ส่วน ปานแดงกับลูกเป็น เอา ยานี่มีครับปานแดงลูกเป็น ลูกเป็นปุยฝ้ายเออลืมชื่อครับ แม่แดงครับก็ผสม ผสมพ่อบอดได้ไปแต่ว่าบ่มั่นใจก็เลยผสมหมอไปอีกรอบเนาะ ผสมหมอไปแล้วเป็น ของกรมปศุสัตว์ครับเนาะ เป็นพ่อพันธุ์ของกรมปศุสัตว์ ไปเรียบร้อยแล้ว ครับ กระลุงใหญ่เฮา ตาดำได้ไป เล็กหน่อยมากันไปครับพุ่น ก็เป็นทวีทรัพย์ ทวีทรัพย์นี่เป็นน้องหลาของปีที่แล้วครับสุดปีที่แล้ว น้องสามของปีที่แล้วต่อจากบุญโฮมเอ้ยสมโศกครับนะ ทวีทรัพย์เฮากับแปลกหน่อยครับนะ เป็นพ่อพันธุ์ปลาเห็นเห็นเลยครับพ่อพันธุ์เป็นลักษณะนี้นะครับนะ หน่อยๆอย่ามาเหยียบของกิน ไปไปไป ทวีทรัพย์หน่อยเฮา นี่ครับ บุญโฮมนะครับบุญโฮม เป็น สุดแรกครับบุญโฮมใหญ่ซ้ำ เอ้ยโอ้ยบุญโฮมสมโชค เป็นน้องปานแดงใหญ่ซ้ำกันล่ะสีซ้ำปานแดงนะครับนะ ลูกแม่แดงติดมาเอ่อมาได้ในคอครับ นี่เป็นสามตัวสุดปีที่แล้วครับ นี่ก็มาเดียวครับมาได้มาได้ลูกเป็นทองแดงครับทองแดงเข้าไปใส่ครับทองแดงอยู่พูนครับ ทองแดงกับปุยฝ้ายขาวๆพุ่นแล้วก็มีโชค เอ่อแล้วก็ เอ่อก็สินสุวรรณแล้วก็มา อ่าคำแพงครับนะแม่อึ่งเผา ครับ ไกลๆแดงๆก็เป็นน้ำเอ่อ เอ่อเป็นน้ำตาลครับ สำหรับพายไปได้เดือนแล้วมั้งครับน้ำตาลเฮา ครับเริ่มจะโฮมกันมาแล้วครับนะขอ ข้าง แม่เพ็ญ แม่จูมแม่เดือน ผสมพอเนียง เอาแม่สาวก็มีครับมันนี้โอ้แม่สาวก็มี เล่นกันครับ น้องลาก็เป็นปุยฝ้ายครับเนาะต่อมาก็เป็นสินสุวรรณ แล้วก็อ่า คำแพงแล้วก็ มีโชคแล้วก็ทองแดงครับไล่ตามลำดับ หลังมหา หนาครับเนาะ แล้วก็มาวนดีละครับเนาะ วิสับมาวนได้กินหยังมาวนคน เมื่อกี้ย่านนะครับเนาะ ย่านแต่ชั่วมือนี้บ่ย่านแล้ว อ่า วนแหละ บ่ย่านแล้วชั่วมือ รับได้ครับ กี่ย่านอยู่ไงแล้ว จับดูดูบายดูดูจับได้ครับเนาะ จับได้บายได้ นะครับ นะครับ ต้อง พยายามครับเนาะ พยายามจับบายดูดูมันก็ชินครับเนาะ ครับไปกันแล้วครับนะ ลูกยางใหญ่พากันทยอยไปแล้วครับนะ อ่ะ มื้อนี้ก็ เสียได้พอๆกันส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะมื้อนี้ เริ่มเริ่มสิขยับขยายกลับบ้านกันไปแล้วครับคุณ อืมเอาไปเล่นดินครับเขาหลอกดินไหมผมไปเล่นดินครับ เอาไปเบิ่งจักหน่อยซะเอา มันกลับพากันเล่นดินครับ เอาหลอกหน้าครับเนาะ แล้วพากันไปเล่น กินใบผาอ่อนใบไม้อ่อน อาดำ อืม อืมมันโฮม มันโฮมมันก็อยากเล่นนะมาโฮมมาโฮมมา บ่อยากเล่นครับนะ ไปละ นี่กันเจ้าเสียเพิ่นครับเนาะ เอาครับมื้อนี้ ก็จะได้พอๆกันส่ำนี้แล้วครับเนาะหนุ่มแม่พันธุ์ ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ